สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกู Channel นะครับสำหรับวันนี้ทางช่องกู Channel ยินดีนำเสนอ น้ำตก 5 อันดับแรกที่สวยที่สุดในโลกกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ชมและก็ได้เห็น ทางช่องคิดว่าเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง เพื่อได้เห็นได้ชมด้วยตาตัวเองกันเลยนะครับ น้ำตกทั้ง 5 อันดับนี้จะอยู่ที่ประเทศอะไรบ้าง ประเดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนก็จะได้รู้ได้ทราบ และก่อนที่พวกเราจะไปชม ช่วยกรุณากดไลค์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกู Channel ด้วยนะครับ 5. น้ำตกไกเอตู น้ำตกไกเอตู เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ในทวีปอเมริกาใต้ เป็นน้ำตกของแม่น้ำโปตาโร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไกเอตู ในเขตประเทศไกอานา น้ำตกไกเอตูเป็นน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าดงดิบกุยานา ความสูง 226 เมตร สูงกว่าน้ำตกวิกตอเรียอยู่ที่อันดับ 2 เท่า มีปริมาณน้ำ 663 คิวบิกเมตรต่อวินาที มากกว่าน้ำตกไนแองการาอันดับที่ 3 ถึง 5 เท่า สมบูรณ์แบบทั้งเรื่องความสูงและปริมาณน้ำที่ตกลงมา 4. น้ำตกแองเจล น้ำตกแองเจล เป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่กลางป่าดงดิบในประเทศเวเนซุเอลา เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก โดยสูงกว่าน้ำตกไนแองการาถึง 18 เท่า มีความสูงกว่า 979 เมตร ซึ่งผู้ที่จะเข้าชมน้ำตกสามารถเข้าไปโดยทางเรือและเครื่องบินเท่านั้น ซึ่งชื่อน้ำตกมาจากนักบินชาวอเมริกันจิมมี่แองเจล ซึ่งเป็นผู้ค้นพบน้ำตกดังกล่าว 3. น้ำตกไนแองการา แม้จะอยู่อันดับที่ 3 แต่น้ำตกไนแองการานั้นเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในโลก อยู่บนพรมแดนระหว่างประเทศแคนาดากับสหรัฐอเมริกา และถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของทั้งสองประเทศ ประกอบด้วยน้ำตก 3 แห่งที่แยกออกจากกัน คือน้ำตกเกือกม้า Horseshoe Falls น้ำตกอเมริกาสูง American Falls และน้ำตกขนาดเล็กกว่าที่อยู่ติดกันคือน้ำตก Bridalveil Falls 2. น้ำตกวิกตอเรีย Victoria Falls หรือโมชิโอวาทุนยา แปลว่าควันที่ส่งเสียงร้องคำราม อยู่บริเวณรอยต่อของประเทศแซมเบียและซิมบับเว น้ำตกแห่งนี้มีความกว้างกว่า 1.7 กิโลเมตร และมีความสูง 108 เมตร 1. น้ำตกอีกัวซู IGUAZU Falls อยู่บริเวณรอยต่อพรมแดนระหว่างประเทศบราซิลกับประเทศอาร์เจนตินา เกิดจากแม่น้ำอิกัวซูที่ไหลลงมาจากที่ราบสูง น้ำตกอิกัวซูเป็นน้ำตกที่มีแนวยาวกว่า 4 กิโลเมตร สูง 82 เมตร ประกอบด้วยน้ำตกน้อยใหญ่อีก 275 แห่ง บริเวณรอบๆน้ำตกจะเกิดละอองน้ำอยู่ตลอดเวลา และมีเสียงดังไปไกลกว่า 24 กิโลเมตร น้ำตกอีกัวซูสุดยิ่งใหญ่ที่สุด อลังการในอาร์เจนตินา ซึ่งใหญ่กว่าน้ำตกไนแองการากว่า 30 เท่า เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 5 อันดับน้ำตกที่สวยที่สุดในโลกที่ทางช่องกู Channel มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวิดีโอที่ท่านผู้ชมได้รับชม คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ ทางช่องกู Channel ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชม และช่วยกดไลค์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกู Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ